ทีมสาลิกาดงยังคงได้เฉิดฉายต่อในฤดูกาลหน้า พร้อมได้รับการสนับสนุนจากฟัน 88 พันธมิตรอย่างเป็นทางการของสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ด นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ที่ยืนยันจะยังเป็นแรงเสริมในการผลักดันทั้งนักเตะ สโมสรตลอดจนเหล่าทูนอาร์มี่ต่อไป นับตั้งแต่การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกปี 2017 ที่นิวคาสเซิลได้รับแรงสนับสนุนอย่างต่อเนื่องมากว่า 6 ซีซั่น ตั้งแต่ผลักดันความสามารถของนักเตะจนผลงานประจักษ์สายตาต่อผู้ชม การช่วยเหลือ และประชาสัมพันธ์ข่าวสารของสโมสร รวมไปถึงการสร้างสรรค์กิจกรรมคืนกำไรให้แฟนบอล เช่น การพาผู้โชคดี บินลัดฟ้าดูบอลแบบชิดติดสนามมาแล้วหลายครั้ง การจัดกิจกรรมออนไลน์ไลฟ์สดกับกูรูฟุตบอลชื่อดัง พร้อมพูดคุยกับเหล่าทูนอาร์มี่ก่อนการแข่งขันของทีมนิวคาสเซิล หรือแม้กระทั่งการจัดกิจกรรมร่วมสนุก ผ่าน Facebook แฟนเพจลุ้นรับของรางวัลจากสาลิกาดงอีกมากมาย ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากไม่มีแรงผลักดันจาก FUN 88 ที่มุ่งมั่นจะขับเคลื่อนนิวคาสเซิล ให้ไปสู่ความสำเร็จไปพร้อมกับการสร้างความสุขในสนาม ถึงแม้ว่าฤดูกาลก่อนที่ผ่านมานิวคาสเซิลทำผลงานได้ไม่ดีนักและยังเคยเป็นหนึ่งในทีมตกชั้น แต่ยังคงได้รับการสนับสนุนและมีสปอนเซอร์ที่เหนียวแน่นอย่างฟัน 88 โดยในฤดูกาลล่าสุดทีมสาลิกาดงได้พลิกประวัติการสร้างผลงานไต่อันดับจนติดท็อป 4 ชิงโควต้า ULC ในรอบ 20 ปี ซึ่งตลอดระยะเวลา 6 ปีที่ FUN 88 สนับสนุนเสื้อฟุตบอลอย่างเป็นทางการให้นิวคาสเซิลมีโลโก้ของ FUN 88 เด่นชัดอยู่บนอกของเสื้อที่นักเตะใส่ลงทุกแมตช์การแข่งขัน สามารถพิสูจน์ได้ว่าไม่ว่าจะช่วงเวลาไหน ผลงานจะดีหรือร้ายฟัน 88 ยังคงอยู่เคียงข้างนิวคาสเซิลเสมอมา ปรากฏการณ์ใหม่ที่เกิดขึ้นนี้ของนิวคาสเซิล การก้าวข้ามอุปสรรคสู่เส้นชัยของสนามยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนับว่าเป็นก้าวสำคัญที่นำมาซึ่งความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้น และหลังจากนี้ไม่ว่าสาลิกาดงจะก้าวไปอยู่จุดใดก็ตาม เราจะยังคงได้เห็นโลโก้ FUN 88 โลดแล่นอยู่บนสนามต่อหรือไม่การสนับสนุนและแรงผลักดันจาก FUN 88 จะยังคงมีให้แก่นักเตะสโมสร และแฟนบอลให้ก้าวไปสู่ความสำเร็จพร้อมกันอย่างสุดกำลัง เรื่องราวพันธมิตรที่มีมายาวนานยังไม่ถึงบทสรุป และถึงแม้ฤดูกาลหน้า เสื้อของสโมสรนิวคาสเซิลจะไม่มีโลโก้ฟัน 88 แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลของการหยุดเป็นผู้สนับสนุนและแรงขับเคลื่อนที่ดี เพราะเรามีจุดมุ่งหมายส่งนิวคาสเซิลเดินต่อไปจนคว้าชัยชนะอย่างทีมที่แข็งแกร่งต่อไป